สวัสดีทุกท่านครับนั่งตามสบาย ขอเกริ่นอะไรฟังสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นสาระ นั่งตามสบายครับ เอ่อมาวันนี้เรามาภาวนาภาวนาจะมีเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิ มันจะมีเดินจงกรม นะครับก็คือการเอากาย มาใช้งานให้มันคล่อง เมื่อกายมันเข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ก็ก็จะต่อไปก็ใจมันก็จะ ตามมาตรงนั้น เดินจงกรมนี่เป็นการดัดนิสัยเราด้วย บางทีขี้เกียจไม่ชอบเมื่อย แต่อยากเป็นอรหันต์ อยากรวยอยากสุข อยากไปหมดแต่ขี้เกียจ ถ้าสายเข้าป่าเนี่ย กลางคืนช่วงเข้าพรรษาแทบไม่ได้นอนเลย อาจารย์ไปบวชนี่ประมาณตีสาม เตรียมตัวลงมาในโบสถ์ นั่งพอฟ้าสางก็สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จฟ้าสางพอดี ก็บิณฑบาต ถ้าเข้มๆเหมือนอย่างอาจารย์ก็คือ วางบาตรลงแล้วก็ไม่ฉันเช้าแล้วก็เดิน เดินจงกรมตั้งแต่เจ็ดโมง ไปถึงสี่โมงเช้า เป็นเวลาสามเดือนทำแบบนี้ นี่เรียกสัจจะอธิษฐาน และฉันข้าวมื้อเดียว เอนหลังประมาณชั่วโมง ไม่ถึงสองชั่วโมง บ่ายสามกิจของสงฆ์ จะต้องกวาดลานวัด ก็ทำเสร็จแล้วก็สวดมนต์เย็น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ภาวนาไป กว่าจะย่ำรุ่งนะครับก็เอนหลัง นี่คือการรูปแบบนะครับของการฝึกปฏิบัติถ้าเราไปย่อหย่อนตามใจตัวเอง เรื่องกาย นอก กายเราเนี่ยครับมันสำคัญ ร่างกายพร้อมแข็งแรง มีความนอบน้อม มีความเข้มแข็งนะครับแม้กระทั่งเราจะกราบพระ เราก็จะต้องเอ่อมีศีลเต็มที่เต็มร้อยใจต้องเคารพจริงๆนะครับน้อมไปกับกายก็เต็มร้อย ถ้ากายอย่างเดียวใจไม่ได้ก็ไหว้พระมือเดียว มันคงไม่ได้อะไรมากมาย เรื่องในสายปฏิบัติของพวกเราก็คือจะต้องมีนะครับในช่วงเข้าพรรษานี้เมื่อวานนี้เมื่อวานก่อน พัด ไปเตรียมไว้นั้นไม่ให้ละ ผ้ากราบนะ มีเอาตัวอย่างมาป่ะ ก็ ในนางแบบยืนขึ้นเลย สะพายเฉียงให้หน่อย นะครับ ในสายของ หลวงพ่อกบหลวงพ่อศรีหรือคนโบราณก็จะมีผ้าเฉียง เวลากราบพระ กายต้องนะนอบน้อมจริงๆ ไม่ใช่ไปกราบมือกราบตีนกราบกราบขี้ตีนใครก็ไม่รู้ ไม่มีผ้ารองเห็นสังเกตไหมครับคนแก่บางทีจะไม่มีผ้าขาวคาด เขาก็จะใช้ผ้าเช็ดหน้าวางหรือหมอนวาง แต่คนรุ่นใหม่นี่ง่ายครับ กราบก็ไม่กราบ ยืนมองเฉยๆแล้วเดินไปเลย นะบางทีก็กราบกราบขี้ฝุ่นตรงหน้าองค์พระนะครับ ช่วงที่เราจะไปปฏิบัติธรรมพรรษานี้นะครับที่ไปฉลองพระ อาจารย์ก็เตรียมผ้าไว้ให้แล้วนะครับ พัดเขาไป ออกมาจากเสาชิงช้ายืนขึ้นครับข้างหลังมองไม่เห็นเห็นไหมเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปรับแจกได้เลย คนละผืนละผืน สั่งมากี่ผืนนะ ห้าสิบผืน เสร็จเรียบร้อยก็จ่ายตังค์ด้วย เพื่อต้องจ่ายอาจารย์นะครับ ไปจ่ายข้างล่างนนเพื่อจะเป็นส่วนที่เหลืออาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟของสถานธรรมไปใครไม่มีก็เอาไปก่อน นะครับอย่าไปคิดอะไรมาก สิ่งที่ทำทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องบุญกุศล เรื่องของความสง่างาม นะเรื่องของกิริยามารยาทของลูกชาวพุทธ ทุกคนจะต้องกราบเป็นไปหัดกราบนะครับกราบศอก เบญจางคประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวไปบนศาลาใหญ่ก็ค่อยว่ากัน แล้วต่อไปนี้ไปไหนเมื่อไหนจะได้ไม่อายเขา บางสำนักนี่เวอร์ยิ่งกว่านี้ครับสะพายเฉียงไม่พอแถมมีตาอย่างนี้เดี๋ยวนี้ทำสมัย จะมีตาค่ายพระเบญจพลค่ายค่ายนี่ จริงๆไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับอย่าไปปรุงแต่งมากขนาดคนปฏิบัติธรรม ต่อไปก็มีสบายเฉียงด้วยอีกอนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานคงจะมีชฎาด้วย แล้วผู้หญิงก็เสียบดอกไม้ด้วยงั้นกราบพระไม่เต็มร้อยบุญไม่แรง มันก็ว่ากันไป นะครับแต่งเรื่องกันไปเรื่อยนะครับ นั่นคือกาย อาจจะก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ตอนนี้เริ่มกินน้อยลงสตังค์น้อยลงนะครับระวังโรคกระเพาะกินน้ำเยอะๆเพราะว่าหาไม่ค่อยได้กันเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เรื่องใจ กลับไปคืนนี้ฝากกันบ้านทุกท่านที่รู้จักอาจารย์แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ กี่ปีแล้ว นั่งไปถึงขนาดไหนแล้ว จิตมันระงับสงบได้ลงขนาดไหน หรือว่านั่งต่อหน้าเฉพาะอาจารย์อย่างเดียว นะครับ ไปดูสิ เราทำได้ขนาดไหนแล้ว นี่เขาเรียกเช็ควัดผล นะครับ นั่งตั้งนาน แต่ว่ายังไม่สงบนะครับ แสดงว่าเราไม่ได้นั่งตรงนั้นนะครับ ไม่ได้ทำจริงตรงนั้น ถ้านั่งมันต้องอยู่ดีมีสุข เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าคนนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ มันอยู่ดีมีสุขเยอะมากมายก่ายกอง ช่วงที่ศึกษาธรรมมาทั้งหมด สี่สิบห้า ปี แล้วก็ช่วยเหลือคนมา ยี่สิบห้า ปี คนที่เขาฟังอาจารย์จริงๆ เชื่อถือจริงๆ นึกจริงๆ เคารพจริงๆ เขาก็ปฏิบัติได้จริง เขาก็หมดทุกข์หมดโศก โดยเฉพาะเรื่องเงิน นะครับ เรื่องการสร้างฐานะนะครับ เรื่องทอง เรื่องจิปาถะ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีคนมาหาอาจารย์บอกว่า หนูทำบุญตามที่อาจารย์บอกไปแล้ว นั่งสมาธิไปแล้ว ทำไมที่บ้านหนู ถึงมีแก๊สระเบิดในบ้าน อาจารย์ก็หัวเราะ แต่เขาร้องไห้เขาตัวสั่นไปหมดเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเมื่อทำบุญไปแล้ว ไปถามว่าตายไหมล่ะ ไม่มีใครตายเลย พอมีคนมา เรียกหน้าบ้านเลยวิ่งไปดู ในขณะที่วิ่งไปดูได้ในครัวระเบิดต้ม นั่นคืออะไร ถ้าไม่ทำบุญนั่นคืออะไร ถ้าไม่เจออาจารย์ซะก่อนนั่นคืออะไร ตายสี่คนพ่อแม่ลูกอะครับในบ้าน แก๊สมันรั่วระเบิด หลังจากนั้น หนูก็อกสั่นขวัญแขวนอีก จูงลูกไปตลาด พอหนูเดินผ่านไปประมาณไม่ถึงครึ่งเมตร กิ่งไม้หัก หนูก็รอดมาได้อีก หนูใจจะขาดเลย หนูไปถามคนรอบข้างเขาบอกว่า เออมันเกิดอะไรขึ้น ทำบุญกับอาจารย์แล้วถึงเป็นแบบนั้น เขาบอกว่าโชคดีแล้วนะ ที่ได้ทำบุญซะก่อน ถ้าไม่ทำบุญซะก่อน ตาย เห็นไหม ในเวลาเรียกกันแก๊สระเบิดวันนี้พรุ่งนี้กิ่งไม้หัก เลยรีบมาหาอาจารย์เลย กลัวช็อตที่สาม ตายจริงๆ อย่ารอถึงขนาดนั้น นั่นแสดงว่า ดีนะว่าไปทำบุญ วันนี้ต้องดีใจด้วยพวกเด็กๆมาหลายคนนะครับ นี่คือการทำบุญ ประเภททำแต่ปากอย่างเดียวนะครับ แล้วไม่นั่งสมาธิเนี่ยเรียบร้อยแน่ละ ดีนะครับ ครอบครัวที่เขาเขายังศรัทธาอาจารย์เขามาปีที่ห้าแล้ว นะเขาบอกอาจารย์เกิดอะไรขึ้น หนู หนู หนูทนไม่ได้ หนูต้องมาหาอาจารย์ไปไม่รอดแน่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น บอกอุ้ย ยี่สิบห้าปีวันนี้อาจารย์เจอไอ้ประเภททำไมได้เยอะ อาจารย์เคยเตือนคนบางคนบอกระวังนะหน้าตาสวยเดินขาเป๋ไปข้าง มันก็ขาเป๋จริงๆนะครับเฮ้ยกูเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่ฟังกูไม่สนใจ เห็นไหม พวกลองของ จิ้งจกทักยังหยุด โบราณบอกโอ๊ยไม่ไปละ จกมาลอง แล้วอาจารย์ศุภกิจอุตส่าห์ทักว่าเฮ้ยระวังนะไม่ฟัง ไม่ฟังก็เป็น แล้วใจเราเนี่ยนะครับอาจารย์ นึกให้มัน สงสัยต้องเที่ยวนี้วันนี้เจอหน้ากันต้องสั่งว่าพวกเก่าๆกลับไปเช็คดูว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ที่รู้จักอาจารย์ นั่งไปมากขนาดไหน มันมีพลังขนาดไหนมันวางลงในขนาดไหนวางมากก็มันพลังเยอะถ้าวางน้อยพลังไม่มีนะครับมันฟุ้ง ข้อต่อไปเนี่ยอีกไม่กี่อาทิตย์อาจารย์จะฝึก พวกที่เคยนั่งมากๆมาเป็น มาฝึก สมาธิที่เข้ม ภาษาพระป่าก็เรียกอภิญญา อภิญญาจะมีหก แต่สอนแค่ห้านะครับ พวกตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์ ใจเป็นบุญเป็นกุศลจิตรู้วละ เรียกเจโต เหมือนงั้น มันก็ได้แค่สมาธิเข้ม เข้มแล้วเริ่มแก่ลงแก่ลงแล้วไม่มีรู้เรื่องอะไร เหมือนเหมือนการศึกษาไม่ต่อเนื่อง เลยเบื่อ นอนดีกว่า ผลไปเช็คนะครับพลังของตัวเองซะ เดี๋ยวเวลาอาจารย์เรียกในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย นะครับไปศาลาวิปัสสนาไปไปศาลาปิดวาจา อาจารย์ก็จะเริ่มสอน สอนอภิญญาฮะไว้อภิญญาหก นะครับจะสอนแค่ห้า นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนที่จะได้อะไร บางคนก็ได้หูทิพย์บางคนก็ได้กายทิพย์บางคนก็ได้ปาก แต่ปากทิพย์นี่ไม่เอานะครับ ไม่มีในอภิญญานะครับ มันมีแต่แต่ว่าตาทิพย์เหมือนอย่างอาจารย์ในหูทิพย์ นะครับ แล้วก็รู้ล่วงหน้ารู้วาระจิตของมนุษย์ รู้อดีตชาติหรือชาติปัจจุบัน แต่ส่วนข้อสุดท้ายนั้น เอ่อเป็นไม่รู้อะไรเลย นั่นหมายถึงว่าละหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าสู่พระนิพพาน ตรงนั้นนะครับก็เป็นเปราะเปราะนี้เป็นเปราะที่เคี่ยวมาก แต่ประเภทแบบว่า เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าประเภทแบบว่าถ้าพลังจิตมันไม่ถึงมันก็ไปไม่ได้ เราที่ต้องฝึกให้เข้มและให้นิ่ง นิ่งมากๆแล้วก็วางลง นิ่งอย่างเดียวจนไม่มีลมหายใจจนไม่มีร่างจนไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับต้องนิ่งแบบนั้น นิ่งเป็นนิ่งที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับไม่ดันพลังเข้าไม่ดันพลังออกไม่เกิดโลภหลง อืม ไม่งั้นเราเสกไม่ได้ครับ เมื่อได้ปัญญาแล้วสามารถเสกได้เงินทองบริวาร แค่ก็คิดแล้วก็นึกมันก็ได้ละ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมนะครับไม่เกินสี่สิบคน นะรุ่นนี้ ก็บุญถึงก็จึงได้ไปบุญถึงก็จึงได้เรียน เพราะว่าอาจารย์ก็มีเวลานะครับแต่ในช่วงสอนก็ต้องเข้มสอนเพื่อให้จำจำเพื่อไม่ให้ฝึก แต่ไม่ใช่ว่าพูดพูดแล้วนะครับ สอนแล้วแล้วทำไม่ได้ก็เป็นกรรมของพวกท่านเองที่ท่านไม่จำท่านไม่ฝึกท่านไม่เอาเองนะครับก็จะก็จะตัดทิ้งไปเลยตรงนั้นนะครับก็ถือว่าพื้นฐานเข้มแล้วก็ถือว่าตัวรอดได้ละ ส่วนพื้นศาลา ปิดวาจาวันนี้ไปได้คลอดละนะครับก็เหลือคงไม่เกินสองหรือสามวัน นะครับช่างก็ยุ่งไปหมด ช่างที่ค่ายปฏิบัติธรรมนี่น่ารักครับ เป็นทั้งช่างด้วย เป็นทั้งแม่ครัวด้วย เป็นมาทุกอย่างนะครับ วันนี้มีงานกิจกรรมของนักศึกษาเข้า จำนวนมากพอสมควร อีกส่วนหนึ่งก็ไปปูกระเบื้อง อีกส่วนหนึ่งก็เตรียมเครื่องไฟขยายเสียง นะครับก็เช็คเวลาตรงนั้นเพราะว่าเขาเข้าตอนค่ำ ก็ เสร็จแล้วก็วิ่งกลับไปปูกระเบื้องต่ออีก แสดงว่างานค่ายไม่ได้ว่าหยุดอยู่แค่นั้นมันมีการพัฒนาตลอด นะครับแล้วก็กลับ พอปูกระเบื้องศาลาเสร็จ ก็ใกล้มีงานฉลองพระเจ้าทันใจ เสร็จแล้วก็กลับมาทำบ่อน้ำสระว่ายน้ำตามเดิมนะครับก็มีงานอื่นอีก โดยเฉพาะในช่วงใกล้หน้าฝน ก็คงเป็นภาระพี่บอลอีกต้องไปเอาต้นไม้นะครับ ใครมีต้นไม้จะบริจาควันเข้าพรรษาก็เอาไปด้วยนะ ใส่ท้ายรถไปไปช่วยกันปลูก ครูบาอาจารย์แสงป่าบอกว่าบุญแรงมีอยู่สองอย่าง ขุดบ่อน้ำกับสร้างป่า เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะคนไปพัก สัตว์ทั้งหลายก็ได้พักร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะครับ แค่พระธุดงค์แขวนกฎหรือพวกเราไปแขวนกฎนี่ก็บุญหลาย ชาวบ้านละแวกนั้นเขาว่าอาจารย์ละแวกนี้เขาปลูกมันปลูกอ้อยกันอาจารย์ปลูกอะไรโลกไปหมดเลยระวังไฟไหม้ค่าย อาจารย์บอกอาจารย์ปลูกบุญ เขาปลูกกันได้ตังค์กันอาจารย์ปลูกอะไรมันไม่เห็นได้ตังค์เลย นะครับมีต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ที่สูงสูงใหญ่ๆเป็นร่ม อาจารย์ก็หัวเราะ ปลูกบุญ เพราะไม้มันงามมากเรียบร้อยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา สองสามปีหลังแม่ชาวบ้านเขาบอกต้นดีใจนะหน้าเผาถ่าน นี่ละมนุษย์ สร้างไม่สร้าง แต่ทำลายอย่างเดียว ในหย่อมของค่ายพระเบญจพลก็มีตรงหย่อมนั้นของอาจารย์อย่างเดียวที่เป็นป่า นอกนั้นไม่เหลือละนะครับเวลาฝนตกก็ตกเฉพาะค่ายของอาจารย์ รอบๆข้างไม่ตกเพราะความชื้นไม่มี เขาบอกเป็นไรค่ายของอาจารย์ฝนตกจัง นะครับแล้วก็เก็บน้ำอยู่หน้าแล้งที่เก็บไม่อยู่ สถานธรรมของอาจารย์เก็บน้ำอยู่ทั้งบาดาลทั้งหลังคอ นั่นก็ถือว่าเป็นบุญของพวกพวกเราที่ยืนไปปฏิบัติธรรมสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวกินไข่ สามร้อยฟอง มีคนบนไว้สามร้อยฟอง อาจารย์ตกใจแต่ว่าพูดอะไรไม่ออก ชินกับแพน ชินกับแพนบนพ่อปู่ฤาษีไว้สามร้อยฟอง อาจารย์เลยบอกแบ่งเป็นวันละร้อยได้ไหม อาจารย์ก็แซวเล่นเฉยๆแต่แล้วแต่เจตนาของเขา แต่เขาก็มีวัตถุประสงค์ที่เขาบรรลุเป้าหมายแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง อาจารย์ก็พอดีใจกับพวกลูกศิษย์ด้วย สำหรับพวกที่ลองของนะครับ บอกว่าขอเชิญไปที่ค่ายปฏิบัติธรรมหน่อย นะครับ เดี๋ยวกลางคืนจะจะพาผีมาหลอกนะครับ เอาให้รู้แล้วรู้รอดไปซะ ก็จะได้เข็ดได้กลัวกัน หลาบจำนะครับ ไม่งั้นมันจะลองของกันอยู่เรื่อยๆ แล้วประเภทมานั่งต่อหน้าในนิ่งเนียนรับหลังเล่นเกมในระวัง เอาไม้ขว้างเอานะ ไม่บอกไว้ให้ มองหน้าก็รู้ ไม่ใช่มองหน้าไม่รู้ อย่ามาทำฟอร์มแถวนี้ เอานะ ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ สบายๆ งานบุญก็คงไม่มีแห่แหนอะไรมากมาย ก็เตรียมเตรียมพร้อมไว้แล้วก็พยายามนั่งให้เข้ม เพื่อจะได้ฝึกอภิญญาในรอบต่อไปของ ของเที่ยวนี้นะครับ จะได้สัปปายะที่เหมาะเหมาะแล้วก็เคี้ยวๆไว้หน่อย เอานะ พนมมือขึ้น บุญฐานทั้งบุญฐานที่ท่านทั้งตั้งใจในวันนี้ในการภาวนาและเดินจงกรมมาหัดฝึกปฏิบัติ เป็นแล้วก็เพิ่มความรู้เพิ่มขึ้นพลังจิตเพิ่มขึ้นขอทุกท่านรวยรุ่งอยู่ดีมีสุข เงินทองไหลมาเทมานึกอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเถิด